น้ำแต่คนไทยใส่ซิ่งก็ต้องใส่ซิ่งซึ่งเอาว่าไปหลวงพระบางนะโอ้ยโดยสบายดีเด้อเ <c oughs> ที่ยวนี่ค่ะรถแบบว่าเาแต่ละมือเบิดมือนี่นะเบิดมือไปใส่แด่หลาบาทนี่โอ้จักเล้ออันนี้อันนี้เพิ่นพาไปนี่มองได้เนี่ย<อ>ทีท่ว่าพาไปมีหลายคาเฟย่ยน์มีอย่างต่งตางๆมีเวลาเที่ยวใส่กับเที่ยวเบิดแหละมาเนี่นะเบิดมือเท่าใด ทักทายสบายดีเดอ้อสบายดีตอนเศร้าๆพี่น้องเอ้ยพ่อกันคือเกา่าคือเดิมกับสาบุนมาพี่น้องพ่อกันมาอนี่กันยังอยู่เพื่อนเสาเล่อยู่พี่น้อง,อง,องยังอยู่เวียงจันอยู่เดอ้อมาอนี่ยังบริการบ,บ้านพี่น้องเอ้ยมาอนี่ทางเอืย้ยเพื่อนซีผ้าไปพุระข้ามไปทั้งฟังไทยพี่น้องบ้านอี่ยบ้านคำชะโนดหรืออย่างแบบซาบุนกับโเคยู่บ่เคยไปเทื่เนาะมาอนี่กับสีทั้งเคยพ่นวะ ข้มาไปฟังไทยก่อนไปมะอื่นพี่น้องเลยสิ่ได้กลับเมือนี้พอได้กลับมะอื่นเนาะมะอื่นสี่ได้กลับบ้านแล้วพี่น้องสาบุญมานอนพักอยู่พี่อยู่หลวงพะบางสองคืนอยู่เวียงนี่ยค่ะกับสองคืนสามเมื่อแรงนี่หาบุญก็มานอนอยู่พี่สี่คืนแล้วพี่น้องเลย เป็นสีคือเราก็คิดหอดทั้งโศกไส้าเนาะ,ะคิดหอดลูกเนี่ยพี่น้องเพราะว่าเขาก็บโบเคยไปนอนบนอื่นโดนมีแต่ไปเฮ็ดเวียกแต่ละมือเนาะอาจารย์นายสมบูรณ์ฝากขอบมกขอบใจทั้งเอฟซีทุกคนผู้ใดที่เข้ามาติดตามส่องสมบูรณ์ขอบุญขอบคุณในหลายเดย้อที่คอยติดตามเป็นกําลังใจก่อนอื่นเนาะขอบุญขอบคุณไปทั้งอ้ายที่ให้กาลังใจมาโดยตลอดล้วก็อื้ยน,น้อยนะ ทุกๆคนที่เข้ามาห้กกำลังใจสมุนสบุนกะได้มาเที่ยวพี่น้องไปเที่ยวหลวงพบางกะซองเมื่อกะสมุนกะพูมใจเนาะที่เอื้อยพื้นในพานไปเพระาะว่าถ้าบด้ฮู้จักกับเอื้อยน้อย้ <c oughs> องสมุนกะคือสิบคนได้ไปเที่ยวทั้งใดพี่น้องเลยกะสิได้อยู่แต่บ้านแต่หาทายคลิปแต่ละเมือ่อเอฟซีได้เบึงในบัดน,นี้สมุญกะมีโอกาสที่ได้มาเที่ยวทางหลวงพบางแล้วก็เวียงจันทร์ พะวาได้มาเปิดหูเปิดตาพี่น้องไอ้แตเ้เกิดมาเนาะ,อะบอกเคยได้ไปพอได้หูจักกับทางเอ้ยหน่อยก็ได้ไปพี่น้องเนาะขอมอขอบใจทางเอ้ยทางอายเพิ่นที่พาน้องไปเที่ยวเมื่อนี่ก็สิขาไปฟังไทยวาสันติดตามเบื่องน้ากันพี่น้องไอ้สบุญก็สิไปเลาะเมื่อก่อน,น,น,นก้อนนั่นสบุญก็ไปเที่ยวทั้งหมกดาฮานไปกับพี่ปองเนาะเมื่อนี่ก็ทางเอ้ยหน่อยเป็นสิภาข้ามไปทางนี่ทาง เวียงจันท์หรือว่าค่ะไ,ไปไปยังพันวายสิภาพไปบ้านคําชโนดอีกอย่างนี้แหละสมบบุนกับ่ฮู้คือกันมี่ติดตามเบิ่งสมุนกับชีท่าคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ส้มน้าอยู่่อขอมอขอบใจเด้อ FC ทุกคนที่คอยติดตามมาห้กํลาลังใจมื้ออื่นพี่น้องสมุนสิกลับบ้านเนาะอ่เมื้อนี้ไปอีกก่อนมื้อนึ่งสิไปเปิดหูเปิดตาอีกก่อนได้มาแล้วก็ทางเอื้อยเพิ่นพาไปก็ไปพี่น้องเอ้ยเฮาก็ได้ตื่นเช้ามากกับท้องฟ้า ซีเย็นเย็นพี่น้องอากาศซียเย็นแ็นน่มาเนี้มาน,มานอนอยู่ทางเขือนเสาเล่เพล่นเนาะเป็นทางเสาเล่เพลินก็เป็นน้นนนองของเอ้ยน้อยนั่แหละมาเนี้เขาก็ได้มาที่สถานที่ก้วงควงเขือนซ่านเพลินพี่น้องเลยนอนโอ้ยนอนอุน่นลายสบุนก็นได้เนาะอ่ะโอเคเด้อพี่น้องเด้อติดตามเบิองน้ำการเมืออื่นเพละ่สะบุนสีกับบ้านกลับซองไปดำเนินการต่อทาเงเขื่อนน้องพุพลเมื่อคืนนี่สบุนก็ได้โทษ ทมทั้งให้สร้างรถฝ่าเพิินสิไปเมื่อใดอพู้นี้สมบนกล้เมื่อจากพี่กับสีไให้ทั้งให้สร้างเพิ่นไปดับเนินการ่อเลยพี่น้องเอ้เอากรสีไปเบิ้ง่าเพิ่นพักนี่เห็นเพิ่น่าไปมุ่งหลังคามุ่งหลังคาอย่สันกอ่อเพื่อน,น้องเน่งนี่ติดตามเบิ้งน้ำกันพี่น้องอันนี้สีผ้าส้มบรรยากาศย่ำเศร้าเปิดบึกมาเฮือนเรางามงามและเฮือนเสราเล่ยอย่องเลย อโอ้มบรรยากาศรอบเศ้าต่เวียนยังมาท่านขึ้นเลยอ้ฝั่งไทยเห็น้องเป็นเรนเสาเล่บเ,เลยแถวนี้สิพาเลาะรอบๆกันไปเที่ยวน้ากันบ่พี่น้องนอนพักอยู่เวียงสองคืนสามเมือเ่อแรงเมื่ออื่นกบกลับบ้านแลน้ววันไห้ตะเวียนกําลังแดงๆขึ้น thái bà nhạc cả nhạc sao có a cát đi a cát dinh dinh tay bài đi tân sao vĩ tư bài <thôi> đi tân bài đi tân bài đi hết nhang ô đốc mày, mày. chương ngắm theo bài đi ก็อ่านจะุดน้ำเป็นมูคนเดียวคนนันจะถามสบายดีไหมโดยโดยเมื <ências> er ่อคิดหอดพอได้โทรเรียนน้ำเนาะเออแม่ก็คืองามแถดดอกไม้ซื้อเขาวะนี่โลเทเดนี่โลสามสิบโลสามสิบบางเทอมเท่งหลีเจ็ดสิบพันเก็เคยมีห้องครัวไปเนี่ยไปยังมาสร้างพระเจ้ามาเนี่ยอกเบ่ง แล้วพอเจ้ลระลืมมันจะเอามาเห็เมื่อวานนี้ไหเลยโดยดอกไม้อันนี้อยู่บ้านนะก้ปลูกปลูกเล็กน้อยเดือนนั้นจะเห็นบุกหลอดพจนสิปลูกแถวอันบ้านพาดเองห้างไล่ไล่ปลูกไอ้ขอือเนี่ยอันสีเก็บเนี่ยโอเคเนี่ยเราจะแจ้งควบแนวกินแนวยู่ าู้เลนโซเซลอยู่คุณคอันนี้ยันนี้ก็เป็นดารกยนะก่อนสิไปดิผนอุ่นนะบ่อบางคลามนี่กินน้อยู่้องไงกินอุ้นติ่ ป้าเป็นสิพาขามไปไทยพ่นไ้มาหนิ้มื่อ,อื่นจังครับอ้านอนรับอยู่เว้เยร<อ><ะ>ับรับคักปัญญังวะักนอนนอนอีกมแร้งเมื่อ,อื่นครับอากาศอยู่พี่ก็สีนาวหนาวเงี้ยเมื่อเส้าพี่น้องเลยสีนาวหนาวบันเดอร์พี่น้องตามไปผููดายัน เอฟทังฝั่งไทยถ่ายเห็นสบุนกับทักไทยในเด้อไปเที่ยวหลวงพระบางซองมื่อบบเคยเที่ยวบบเคยไปเที่ยวเที่ยวเนาะเปินลอยวัดเคงเคยไปเจะา่ายคลิปใช่ครัำอะไรกับเมื่อโอ้ผูไปทางใดพุ๊แม่เราเกือมาท้างหน้าบ้านเมื่อละ เดินตีนกันเนะซื้อขนมมาบ้านย่อยางไปเอาขนมก้อนข้าวนึงอืมหาบดดาวบเอากินขนมนี่กันซื้อมาเตมหลวงพราบางแต่ก่อนเคยไปมกทหารบ้านี้จะขามไปทั้งนี้บ้าบวบ้านอย่างตรงขาม

ใช่คลิปน้ำได้หนีมาเด้อมาเด้อเด็นกันเองรถะเด็กไปดิเออเอาเอาเตรียมสิไปเรามาแล้วสิโทรหาเด้อเมย์ไปเมย์บนสวีกราสูไปหอดใส่ละว่ะยันลู้ช่วยเอ้ยเด้อใส่กันไปหอดอันคันได้เข้าโลตัสนะซื้ออันชุดนอนชุดอัน นอนบางๆคะนะป้าบิกสิกินข่ากันจะคาจะในบริกิเข่ามันสีห่อนเท่ากินไหมโดนยังไ่ได้กินแต่คืนเลยถ่ายคลิปได้นน่สิไปสิไปไทยเอินกะกาบป่ะขโทรนั่เที่เสาใช่ไหอ๋อโทรนั่โอ้นทูนบนเซียนมาทรงเสาให้ ผักชีา <พอ S 1> มาทรงสาวนอ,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 อนนั่นไนใบแจวกันเดอร์อย่างนั่นน้ำพิกอเ,เอียงแหละแจวแจวบองเออแจวบองไปเอากันอันนี้อันไข่อันไข่ย,ยองไข่ยองท <laughs> าไม่ไดอยากเอินไข่พัมตัวก็เสีก่อน เอาว่ะเพิ่อนคุณสิมาส่งเสาเด้เสาวันที่เขาสั่งตะดนนะเออฮะโทรมาอีกล่ะไปไปรถมาแล้วมองไม่รู้เขามาเห็นกันหลายที่เจ้าค้อเป็นอุ้มลุ่มมังเมงไอยส่งนี่โอ้ยอันนี้เราเพิ่อนเอิญคนงามเจ้าเห็นไข่หลายเดือนบอกเลยอย่างไข่หลวงข้าบางเนาะเลยไข่เสาได้ละที่เจ้าก็บอกไอยคนงามเลิกกันด้วยอย่างซื้อตั้งแต่ลงจ้ากอัน พงแหมเะซื้อไปจนพ่อี่่พี่น้องไ้รถเฟินมาแล้วพวกาไปพ่อกันอยู่พุ่นเด้อพี่น้องเนาะอยู่ทางพี่น้องทางฝั่งไทยเรไปเออเอาไออ่นพอปวกัายมน้อย่งเอาไปเบิ่แน่นวะอไปน้ำกันแล้ววะไป่ทุกม มาแล้วมดแล้วติ้นกับนคนไทยใส่ซิ่นแต่เรไม่ใส่ซิ่ไปหลวงขบ่ากันนะได้ว่านั่นเขาไปไทยนี่เห็นมือป้าไปเป็นมือใส่ซิ ไทยค่ะเจ้ากคอเฮาโดกแต่บาลาวคงเป็นใจแต่เฮาอเขาอยากอันนั้นเขาอยากใ่กับใจลาวลาวคนได้คนลาวว่สันเปนบ่้อื้อกับ่อว่าป้๊บปุป๊าพี่เด็กไอ้ปัน้ำกันแมนมาเลยนี่พ่นพ้าไปอ่าไทยน้องขารถมันอ่าทั้งอาวเล่พ่น โอ้ยโดยสบายดีเด้อรถเพิ่นมาสิพาไปเที่ยวพี่น้องเลยทนายนักอันลองว่าไอ้ฟังงรู้เผื่อมีอันเอฟซเพิ่นอยากมาท่องเที่ยวนี่ค่ะรถแบบว่าเขาแต่ละมอร์เบิดมืเอนี่นะเบิดมือไปใส่ได้ละบาทโอ้จักเลยอันนี้อันนี้เพิ่นพาไปนี่มองได้แน่ที่ว่าพาไป นี่แหละคาเฟ่ยนมีอย่างต่างๆมีเวลาเที่ยวใส่ก็เที่ยวเบิดแหละมื่อนี้นะเบิด์ตเมอร์เท่าใดบัดนี้ค่ารถด้วยค่ารถกประมาณหกพันเจ็ดพันบอรเกินนี่เมื่อนี้ยนะเจ็ดหรือหกเมื่อนี้แม่ยเจ็ดพันแม่นเมื่อนี้ยนะเบิด์ตเมอร์เลยเมื่อนี้เที่ยวไทยมันอย่างต่างๆโอ้อยู่น้ำผันแม่เนี้ยไปไปไปนีเอ้าเมื่อนี้ค้างไว้แยเต็นไปไปไป ไปเด้อพี่น้องเลยนะนี้ก็ลังขึ้นรถกันตังยางมาปั๊บปัขึ้นรถน้ำกันไปไปไปนี่ขึ้นด้านหนึ่งขึ้นด้านหนึ่งฮะในไร่สีอยู่ทางหนาก็ไม่ตู้นี่เอาบินให้เรา้ มาเลยแม่มาเด้อมาเด้อแันี้ไปเขานางนี้ไปไปนะแม่นี่กับร่งที่ตามไปเบึงน้ำกาดอีน้องไ้ตอนนี้ลดออกแล้วลดออกแล้วพีน้องไอ้พ่อการเดียวตังฟังไทยไปเลยน่ยหน่อยเดินไ่ได้จุดน้ำรไปกูเ ไปมองใดหมองใดนี่นี่จะหได้เอฟซีเขาติดเบอร์น้านการตอนนี้เขา ไม่เบอล์ทั้งสมุนก็บโเ,เคยมาดโดทางทางดีจนพอดคนหลักเป็นทางนาโลดเนาะะโอเคเด้เองพี่น้องเด้อพ่อการยู่ฟังไทยคนหลบาบัานเยแม่ดอยากมามาโลดทางบริยาารถมีรถตู้ผ้าไปเนาะแคแนี้มีเงินใจ่ารถ สบายเสะดวกสบายแล้วเนไหมมีคนไหนสบายชาวบ้านเายสบายลูลาบาน้ก็ได้กินปลาขึ้นบกก็ได้กินบกกินเครอยังก็ได้นีป็นบปลาอย่านี้ก็ทมาซาดนะทมาซาบ้านเขาทมาซก็ได้กินอยู่ซองิ อยู่้ารมาสะอเลยวันนี้ต่างประเทศนี่ยุ่งผิดไปลเลยโอ,อ้ยอะกำลังมุ่งหน้าไปภูมิอ่ะไฟติดเลยตามถนนหนทางก็บขึ้นมาหูเครื่องเดือดเหลือบได้เห็นแล้วแต่ว่าม,ม,มันมืดมันมัวอ่าเพราะว่ามันยังเศร้าอยู่พี่น้องมันมีน้ำหมอกเนี่ยตอนนี้กำลังมุ่งหน้าสิไปประเทศไทยเด้วยแดดกำลังสิออก พอกันอยู่พุ่นละบาดนี้สมุดขอจบคลิปก่อ็สบายดี